จะซื้อเครื่องชั่งน้ำหนัก H20N หรือ H30N รุ่นเก่าก็ดี รุ่นใหม่ก็เลิศเดี๋ยวคลิปนี้จะมาช่วยตัดสินใจกันครับว่าทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับที่ใครหลายคนมองมาก็คงหนีไม่พ้นเรื่องดีไซน์ใช่ปะซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ดีไซน์อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ แต่ที่เห็นแตกต่างคืออย่างรุ่น H30 นะครับดีไซน์ของเขานะครับจะมีความโค้งมนซะมากกว่านะครับผม และอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนอาจจะมองมาแล้วเตะตาเลยก็ได้ ก็คือเรื่องสีนะครับ อย่างรุ่น H20N นะครับจะมีจำหน่ายเพียง 2 สีเท่านั้นครับก็คือสีขาวและสีดำทองนะครับ ส่วนสีดำทองเนี่ยเป็นสีรุ่น limited จากทาง InBody นะครับผลิตมาอย่างจำนวนจำกัด อย่างสีดำทองนะครับจะให้มีความดู luxury มากกว่านะครับใช้งานแล้วก็ไม่เลอะง่าย อยากจะบอกว่านะครับรุ่นสีดำทองเนี่ยเป็นรุ่น limited จากทาง InBody นะครับผลิตออกมาอย่างจำนวนจำกัดนะครับผมก็ดูพรีเมียมอีกแบบ ส่วนสีขาวนะครับก็คืออยากจะบอกว่ามันก็อาจไม่ได้ขาวขนาดมันจะออกประมาณสีครีมๆนะครับผมมันก็ดูสวยไปอีกแบบเช่นเดียวกันนะครับผมและอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ H30 รุ่นนี้จะมีจำหน่ายเพียงแค่สีขาวสีเดียวเท่านั้นครับผม ก็คือดีไซน์ของเขาจะมีความโค้งมนอยู่แล้วนะครับก็คือดูความมินิมอลมากๆ ส่วนเรื่องความสวยความงามมันก็แล้วแต่ทุกคนชอบเลยครับว่าจะชอบสีแบบนี้หรือรูปร่างแบบนี้ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจได้เลยครับต่อมาเรื่องฟีเจอร์การใช้งานนะครับเครื่องชั่งน้ำหนัก InBody ของเรานะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกนะครับในตัวเครื่องของเราก็อัปเกรดมาด้วยเช่นกัน อย่างรุ่น H30 ของเรานะครับสิ่งที่อัปเกรดมาก็คือระบบจดจำผู้ใช้งานที่สามารถจดจำผู้ใช้งานได้ถึง 20 user เลยทีเดียว เพียงแค่ว่าคุณขึ้นชั่งปุ๊บก็จะรู้เลยครับคุณชื่ออะไรนะครับผมและอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์กับคนในยุคปัจจุบันมากที่สุดนะครับก็คือการใช้งานผ่านระบบ Wi-Fi ข้อดีของฟีเจอร์นี้ก็คือโทรศัพท์มือถือของคุณไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของบ้านนะครับเวลาคุณชั่งเสร็จผลข้อมูลก็จะเข้าสู่โทรศัพท์มือถือของคุณโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องแตะโทรศัพท์มือถือเลย แต่โทรศัพท์มือถือของคุณต้องเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ไปด้วยนะครับผม ต่อมาอย่างรุ่น H20N เนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่า H30 เท่าไหร่หรอก เพียงแต่ว่าเวลาคุณขึ้นชั่งนะครับ คุณต้องกดเริ่มสแกนผ่าน InBody App ของเราก่อน พอขึ้นชั่งเสร็จ ผลข้อมูลก็จะเข้าสู่โทรศัพท์มือถือของคุณผ่านระบบบลูทูธนะครับ ก็ใช้งานสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งถ้าใครอยากได้ฟีเจอร์ที่ล้ำทันสมัยใหม่หน่อยก็แนะนำเป็นรุ่น H30 นะครับผม แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องฟีเจอร์อะไรขนาดนั้นก็แนะนำรุ่น H20 ครับ ต่อมาเรื่องความแม่นยำนะครับ อยากจะบอกว่าทั้ง 2 รุ่นนี้มีความแม่นยำอยู่มากๆแล้วนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่เรานำมาใช้นะครับก็คือเรียกว่าเราได้นำเทคโนโลยีจากรุ่น 270 และ 770 นำมาย่อขนาดเล็กลงใส่ตัวเครื่องนี้ครับเพื่อให้ทุกคนทางบ้านหรือตามคลินิกสามารถใช้งานได้และพกพาสะดวกนะครับผมส่วนวิธีการวิเคราะห์ของเรานะครับเราได้ใช้การวิเคราะห์ BIA นะครับผมก็คือการปล่อยคลื่นกระแสไฟฟ้าระดับต่ำนะครับผ่านสู่ร่างกายนะครับโดยผ่านทั้งหมด 8 จุดด้วยกันนะครับก็คือเท้า 4 จุด มือ 4 จุดนะครับเรียกได้ว่าการวัดแบบนี้นะครับเป็นการวัดทั่วร่างกายนะครับ อย่างรุ่น H30 นะครับจะให้คลื่นความถี่มาทั้งหมดถึง 3 คลื่นความถี่ด้วยกันนะครับผม อยากจะบอกว่าถ้าคลื่นความถี่มากก็จะมีการวัดที่แม่นยำมากกว่าเช่นเดียวกันนะครับผมและอีกหนึ่งรุ่นก็คือ H20 เนี่ยจะมาพร้อมกับคลื่นความถี่ 2 คลื่นความถี่ด้วยกันนะครับผม คือตอนนี้ครับถ้าใครอยากได้ความแม่นยำที่ละเอียดมากๆก็คงต้องหนีไม่พ้นรุ่น H30N นั่นแหละครับต่อมานะครับตัวเครื่องบอกอะไรเราบ้าง หลักๆเลยครับที่ตัวเครื่องที่แสดงผลที่หน้าจอนะครับก็จะบอกค่าน้ำหนักมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันร่างกายไขมันช่องท้องนะครับผมและที่พิเศษไปมากกว่านั้นคือรุ่น H30 นะครับ จะแสดงผลเป็นกราฟนะครับผมว่าเวลาคุณชั่งเสร็จเนี่ยการชั่งครั้งล่าสุดของคุณอยู่ในผลระดับไหนต่ำไปปานกลางหรือมากไปนะครับสามารถดูผลที่หน้าจอได้เลยต่อมาเรื่องแอปกันบ้างดีกว่าซึ่งตัว InBody Dial ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแอปพลิเคชัน InBody App นะครับผม ซึ่งตัวแอปพลิเคชันนะครับสามารถบอกค่าน้ำหนักมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันร่างกายไขมันในช่องท้องและที่เพิ่มมานะครับคือค่า BMI BMR และที่แตกต่างไปมากกว่านะครับก็คือรุ่น H30N นะครับผมที่สามารถบอกอัตราส่วนรอบเอวต่อสะโพกความสมดุลของร่างกายและการเทียบรูปร่างของร่างกายนะครับผม InBody App นะครับเป็นตัวช่วยดีๆที่สามารถเก็บค่าข้อมูลไว้ดูผลข้อมูลย้อนหลังเพื่อเป็นดูพัฒนาการพัฒนาร่างกายของเราได้นะครับผมต่อมาเรื่องราคากันบ้างดีกว่าซึ่งทั้งสองรุ่นนี้อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้โดดกันมากสักเท่าไหร่หรอกอย่างรุ่น H20N เนี่ยสีขาวมาในราคาอยู่ที่ 12,800 บาทเท่านั้นเองและสีดำทองรุ่นสีรุ่น Limited นะครับมาในราคา 13,800 บาท และรุ่น H30 นะครับมาในราคา 13,900 บาทซึ่งราคามันไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่เลยต่างกันเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาสรุปกันครับว่าทั้งสองเนี้ยแตกต่างกันยังไงซึ่งโอ๊ตมองว่าทั้งสองเนี้ยมันดีของมันอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากได้ฟีเจอร์ที่ล้ำทันสมัยใหม่หน่อยโอ๊ตก็แนะนำรุ่น H30N ครับแต่ถ้าใครไม่ได้สนใจเรื่องฟีเจอร์ขนาดนั้นใช้งานทั่วๆไปก็เป็นรุ่น H20N ต่อมาเรื่องราคานะครับซึ่งราคาเนี่ยมันไม่ได้โดดกันมากเท่าไหร่หรอกอยู่ที่ว่าคุณสะดวกราคาแบบไหนซะมากกว่านะครับผมก็สามารถเลือกซื้อให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณดีกว่านะครับโอ๊ตหวังว่าคลิปนี้จะช่วยในการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บาย